หารู้ไหมว่าในเรื่องของการสอบเตรียมเข้ามหาลัยเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 รอบด้วยกันครับโดยรอบแรกคือรอบ portfolio ซึ่งทุกคนนั้นต้องทำการรวบรวมผลงานต่างๆ ที่เคยได้ใช้ชีวิตในช่วงมัธยมมต้นและมปลาย ซึ่งหลักนะครับเขาจะพิจารณาข้อมูลจากมปลายนะฮะแนะนำให้ใช้ของข้อมูลมปลายเนาะซึ่งนะครับในส่วนหลักเนี่ยของการที่จะทำรายการทั้งหมดทางการ soft skill วิชาการ academic และ Open House ต่างๆ ทุกอย่างล้วนแล้วจะเป็นประสบการณ์ชีวิต และเกียรติบัตรในทุกใบที่ได้มาเนี่ยจงทำให้มีแนวเด่นๆ ที่สามารถอ่านได้อย่างเข้าใจและเป๊ะๆนะครับถัดมาคือรอบโควตาซึ่งแน่นอนครับว่าในแต่ละโรงเรียนนั้นนะจะต้องแบ่งคนที่มีเกรดเฉลี่ยดี มีการสอบที่ดี และในภูมิภาคหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่make sense อยู่นะครับโควต้าเนี่ยก็พยายามกันเข้านะครับถัดมาคือรอบ admission โดยตรงและรอบที่ 4 นั่นคือ direct admission นั่นเองครับทุกคนก็ต้องมั่นใจและมุ่งมั่นนะครับผม